อุ้ยลืมสวัสดี สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับโหเงียบไปตั้งนาน <laughs> ลืมสวัสดี
วันนี้ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เจอ EP เลยนะ วันนี้
วันนี้หนูขึ้น EP ให้เลย
EP ที่ 40 นะ EP ใหม่เลยนะครับ EP ที่ 40 นะสวนเพาะรักอยุธยานะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ มาดูไม้ก่อนสงกรานต์ดีกว่าพี่ นี่นี่นี่มีคลิปประวานด้วยนะ เมื่อกี้ขึ้นขวักให้ดูนะอ่ะ
วันนี้พี่ควักมรกตมาเยอะนะ
อ่ะ ช่องทางการติดต่อเอ้า
อ่ะ Facebook ภาษาไทยนะคะ สุธิดาแก้ววิชิตนะ เบอร์โทร 0909948701 add ไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะ ยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้นะ
ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
กด subscribe ด้วยนะ
ถ้ามีกระดิ่งกดติดตามหนูด้วยนะครับ เวลาหนูลงคลิปอะไรให้ดูก็จะได้แจ้งเตือนนะ ใครอยากชมอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิปนะ ขึ้นทางไหนก่อนมา วันนี้ตอนแรกก็จะคลิปสั้นเนี่ยเอาเป็น EP ไปเลย จบง่ายดีนะ โอเค
ง่ายดี
ขึ้นอันไหนก่อน เพื่อมาให้พี่ๆเบื่อขึ้นตรงไหน ขึ้นอะไรวิ
กินอะไรอุ้ยเอาไม้
เอาไม้หลักสามกระถางร้อยไง
สาม กระถางร้อยไม่ใช่
สามกระถางส่งฟรี
สาม
หลักร้อยหลักร้อย
สามกระถางส่งฟรีไม่ใช่สามกระถางร้อยส่งฟรี
สามกระถางส่งฟรีหลักร้อย
อ่ะเอาขึ้นภูแนบไปก่อนเลย
อ่ะขึ้นก่อนนะ
ภูแนบเอ็กโซติก้านะคะ100 บาทนะ
อืม อือฮึ
100บาทนะ เราขึ้นให้ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะ ไปไหนกันมาวะนะ
ไปไหนกันมาวิ
ก็เรียกมันแล้วไม่มาเพิ่งจะมานะ ภูแอปเปิล100 บาทนะ หมาหนูมันไปไหนกันมา ดูตระกูลภูให้บับเบิ้ลมาร์คใครชอบ
เบอร์มาร์ค
ไปจริงแล้วหนู บับเบิ้ลมาร์คอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
คอมแพค
คอมแพคนะพี่100 บาทค่ะ
100 บาทนะครับ เบอร์มาคอมแพคนะ
100 บาท 100 บาทนะ
ให้ดูโฟกัส
ซื้อ3กระถางรวมกันส่งฟรีนะพี่หนูให้ส่งฟรีไปเลยค่ะอันนี้
ส่งฟรีนะ ไปกันเลย คู่นี้ให้
ให้150 บาท
150 นะคู่นี้นะอยู่นานและให้150
นี่นะ 150 บาทแต่มันก็แตกใบชมพูมาเรื่อยๆนะพี่
อือฮึ
ใบเก่ามันก็จะซีด drop ลงหน่อยใบใหม่มันก็ขึ้นสีมาเป็นสีชมพูสวยๆนะมิลคอ
อือฮึ มิวคอนฟินิตี้
อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ150 บาทนะคู่นี้พี่ อันนี้หนูขอ100 บาทสีสดมีอย่างนี้นะ
อันนี้สีสดขอ100อันนั้นสีมันก็สดนะ
สีสด
ขอร้อยคู่ขายคู่อืม
แต่มันต้องรอใบใหม่ อันนั้นขายคู่ไปอันนี้ขาย100นึงนะพี่
อือฮึ อือฮึ
พี่ก็งงๆนะ อีหยังกันวะสตาร์ไลท์ค่ะ100 บาท อันนี้ซื้อ3กระถางก็รวมกันไปส่งฟรีนะพี่
ช้างเหลือง
ช้างเหลืองอ่ะไป100 เดียวค่ะ
100 เดียวนะครับช้างเหลือง 3กระถางส่งฟรี
100 เดียวนะ แอบซุกแอบซ่อน เดี๋ยวพูตรงนี้ด้วยลง EP นู่นเลย อันนี้
ยังไม่สวย
ออมทองด่างค่ะ
ออมทอง
250 บาทส่งฟรีนะ
ครับผม
มี2กระถางอันนี้อีกกระถางอันนี้ก็สวยนะเนี่ยอยู่เนี่ยสวยนะพี่250 บาท ชอบเอาไปนะ อ่ะ
อัน
ต่อเลย
นี้ภูฉลุอันนี้หนูให้25เลยนะส่งฟรีเลยนะ
25ส่งฟรี
ฉลุเหลืองนะ
มันเป็นด่างเหลืองนะพี่แต่มัน
มี 2ยอด
อันเดียวใบใหม่นี่มันก็ด่างนะ
มี ด่างมากนี่ด่างใบใหม่ก็ด่างนะ
มันด่างมั่งไม่ด่างมั่งไง
มีด่างมากไม่ด่างมากนะหนูให้ขึ้นหลักไปเลย
มันสลับกันไป
250ส่งฟรีอ่ะ
200 โอเค
อันนู้น
มันจะขาย เอาวางไว้ก่อนไอ้ภูนี่มันแปลกมันชอบเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะทิ้งใบอะพี่
พอย้ายที่แล้วชอบทิ้งใบ
มันชอบทิ้งใบ ขายแม่แล้วเนี่ย
ไปถึงพี่เขาจะหมดอะสิอย่าเลย
หนูเก็บเลี้ยงให้ก่อนให้มันปรับสภาพก่อน มันโดนแดดมากหรือไงก็ไม่รู้ อันนี้ กวักใบโพด่างครีมค่ะ300 บาทส่งฟรีครีม3สีนะ
อือฮึ
เนี่ยสวย อันนี้อยู่มานานแล้วหนูให้100 บาท อะไรนะไว้ไนท์
อะไร ไว้ไหน
ไว้ไนท์100 บาทนะพี่ซื้อ3กระถางส่งให้ฟรี
ส่งฟรีนะไปกับชุด
เหมือนซื้อ2กระถางแถม1กระถางแหละเพราะว่าอีกกระถางนึงตีเป็นค่าส่งไปถูกไหม
เออใช่ใช่
หนูว่ามันก็ราคาโอเคมากเลยนะ อันนี้เอาไป100 เดียว
พริกไทยด่าง
พริกไทยด่างแต่มันด่างแบบนี้นะ
ด่างไม่เยอะนะจ๊ะด่างน้อยแต่ด่างนะ
ด่างไม่เยอะแต่มันก็ด่างนะ เนี่ยสูงปรี๊ดแบบนี้เลยนะ100 บาท
อือฮึ
แล้วก็มีอันนี้เปลี่ยนให้แล้วกุมารแดงใบยาวค่ะขอ150 บาทนะพี่สวยๆเลยเป็นตระกูลฟิโลนะเลี้ยงง่าย
อือฮึ
เอาถาดรองตูดไว้ค่ะพี่และไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะแล้วน้ำใส่ถาดไว้ พอน้ำหมดเราก็เติมน้ำแค่นั้นอ่ะ
อือฮึ
อันนี้150 บาทค่ะ มีอะไรยังไม่ขึ้นอีกนะ
แล้วก็นั่ นเลยอ๋อมันจะอยู่ฝั่งนี้
อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน
นี่ เดี๋ยวเลคเชอร์
ได้เชิญหนูให้ เอาไป200ใครมียอดเอาไป200นะ
ไปกับต้นอื่นนะจ๊ะ
200 บาท
ถ้าเอาต้นเดียว 25
ก็ 250พูดกันง่ายๆเลยไป
อือฮึ
เอาต้นเดียวก็250แล้วก็
ปีกนกอันเนี้ย
ปีกนก100ค่ะพี่
อันนี้ปีกนกอันนี้ 100นะครับ
อันนี้สวยหน่อยอันนี้นะ100 บาทนะปีกนกด่างขาวเป็นตระกูลภูนะคะปีกนกด่างขาวนะอันนี้ภูฉลุลงมาต้นหนึ่ง250
สวยหน่อย อือฮึ
บาทส่งฟรีพี่นอกนั้นไปหมดแล้ว เดี๋ยวส่งให้พี่เขาพรุ่งนี้แหละต้นไม้นะ
นี่นะ 250 บาทส่งฟรีนะครับต้นนี้250นะผู้ฉลุ โอเค แม่มาวาง
เยอะกันไปหมดไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไร
งงไปหมดนะ ประกายดาว250ส่งฟรีนะจ๊ะ
อันนี้มันต้นอะไร ใบน่าจะจริงอันนี้มันมีหน่อแล้วนะพี่ประกายดาวเนี่ย
เป็น2 ต้นนะ 2หน่อเป็นหน่อไม้หน่อ มีลูกออกมาไม่ใช่เป็นไม้หน่อ
มันมีลูกแตก
แตกลูกออกมาแล้ว
แต่มันเป็นทรงแบบคอมแพคแบบนี้นะพี่
เป็นทรงอย่างเงี้ย คอมแพคเล็กๆ
ให้พี่เท่าไหร่นะ
250ส่งฟรี
250 เข้าไป <laughs> ราคาเบามากแต่มันเข้าสีชมพูแล้วนะใบใหม่มันก็เปิดชมพูแล้ว
อือฮึ
เข้าชมพูแล้ว
อ่ะอันนู้น
ฟิโล
ขายเท่าไหร่นะ
อันนี้250 บาทพวกค่าให้โดเมติคัมค่ะ
โดเมติกนะครับ250
ด่างมากไม่ด่างมากเหมือนกันนะพี่250 บาทส่งฟรีค่ะ อันนี้ด่างทุกใบ
400
อันนี้400รอดใหม่นี้ด่างนะหนูรับประกันหัวเลยเพราะเห็นรอดแล้วว่ามันด่าง ไอ้ตอนนี้400 นะ
จะกลางแล้ว
จะกลางแล้วนะ400
จินนี่ไม่อยากขายเลย
หนูกลัวมันร้อนนะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วมันไปอบอยู่ในนั้น
มันร้อนใบนั้นไม่ขาย เอานี้ก่อน
ใบมันจะเสีย อันนี้ให้450ขอหน่อยพี่ใบมันใหญ่นี่นะ
มาเบิลคิง
450 บาทส่งฟรีถ้าใครชอบนะพี่นะ ถ้าใครชอบความสวยของเขานะใบกลมด้วยนะ
กลมอ้วนๆเลย
450 บาทส่งฟรีนะคะ เมื่อก่อนต้นเท่านี้พันกว่า <laughs> ตอนนี้เหลือ450ว่าไปตามหน้า ว่าไปตามไม่นี่นะกลไกตลาด
ว่าไปตาม ก็ ระยะเวลากลไกอ่ะ
ไอ้หนู
เอานู้นก่อนอ่ะ
ขอนี่ขึ้นเลยก่อน เมื่อกี้ขาย200อ่ะ อันนี้ขอ เท่าไหร่ดี300 บาทส่งฟรีค่ะฟิโลเพนเลดี้อันนี้ก็ตระกูลฟิโลเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะพี่ ตั้งไว้หน้าบ้านชอบอยู่ร่มลำไรมีแดด
ขึ้นหลักเหมือนกันนะแต่ก็จะเลื้อยช้านิดนึง
กลางๆอ่ะ จะขึ้นหลักเหมือนกันไม่ช้าหรอกนะโตเร็ว
โตเร็วไม่ใช่จะเลื้อยมันก็เร็วเหมือนกันนะ
ไปต
ไม่ช้า
ระกูลเดียวกับพิงพิเศษเนี่ยนะพี่
ครับผม
ตระกูลฟิโลค่ะ300 บาทส่งฟรีนะ สวยๆแบบนี้เลยสีสะท้อนแสงมากเลยส้มเลมอน โอ้เมื่อคลิปที่แล้วไอ้นี่แทบแตกนะ
ฝัก
ปักเลมอน
ไม่มีแล้ว
เอากันเข้าไปหนูอะ ปักเลมอน
อ่ะ หงสาจีรชัย
อันนี้หงสาจีราชัยนะลากเต็มกระถางเลยนะหนูเปลี่ยนกระถางขาวให้ อันนี้
ใบอย่างนี้ไม่อยากจะคิดเลย
480 บาทส่งฟรีเดี๋ยวบอกก่อนว่ามันมีตำหนิไปตั้งแต่หนูกันนะตำหนิ <laughs> ใบมันเป็นแบบนี้ ตั้งแต่หนูได้มาแล้วแต่ลายดีมากเลยนะพี่480 บาท ลายเธอสวยมากเลยนะเขาเรียกหงสาจีราชัย เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วนะ
สวยด้วยกระถางก็สวยเอาเลย
เอาเลยอะไร
คีบ
อ๋อขึ้นคีบไปก่อน เอาคีบเอาเลยขึ้นเบาไว้ก่อนนะโหเปลี่ยนกระถางเหมือนร้อยมากกัน กระถางก็มีเยอะนะพี่แต่หยิบกระถางแต่ละลูกอันนี้400 บาทส่งฟรีค่ะคีบประวาน สวยๆเลยนะ400 บาท อันนี้ อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยมันพิงกันแน่เลยมันพิงกันอยู่แน่เลยเดี๋ยวโดนต้นนั้น มันหนักมากเลยนะพี่
โดนไหม
ไม่โดน ไม่โดน
หนักก็
มันหนักอ่ะ
ไปวางบนร่องไงวางบนร่องไม่ดี ไปวางร่องต้องวาง
แล้วฐานไอเนี่ยมันไม่เท่ากัน
เอามาเอามาอ่ะมา
อ่ะ
ตอนนี้
อันนี้ขอ500 บาทส่งฟรีค่ะ
ใหญ่ถอยก่อน
ดูนะความใหญ่นะพี่ เนี่ยใหญ่จริงๆนะ ใหญ่จริง
ส่งไงวะเนี่ย
500 บาทส่งฟรีนะคะขี้ปลาวัน เดี๋ยวก่อนวางกันแล้วว่ายกทีก็หลุดกระจายเลยนะ อันนี้ใบคู่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ อันนี้ของ600 บาทส่งฟรีค่ะ
ไม้ฟอกอากาศนะจ๊ะ
เป็นไม้ฟอกอากาศไว้ตั้งไว้ในบ้านได้นะพี่ อันนี้คีบคู่เขาเรียกคีบคู่ อันนี้600 บาทส่งฟรีใหญ่จริง
ไม่จกนะไม่จกตาจริงๆตรงเนี้ย
ไม่จกตานะพี่
ไป มากันต่อฝั่งนี้ ใบเรื่อย
ไปเลยยังอยู่
อยู่นะจ๊ะ ที่สวนหนูเอง
ทำไมน้ำมันเบาจังก็ไม่รู้หนู อันนี้300 บาทใครชอบ
ส่งฟรีนะครับ
เดี๋ยวไปตัดใบนี้ออกใบนี้มันเป็นไรก็ไม่รู้300 บาทส่งฟรีนะคะ เจ้าสัวยังอยู่นะเจ้าสัวด่างขาวอ่ะ ให้ไป 1,800 บาทส่งฟรีนะคะ เจ้าสัวด่างขาว บัลลังก์เจ้าสัวแต่เป็นด่างขาวนะขาวออกมิ้นมิ้นนั่นแหละใบล่างมันมิ้นนะพี่
อือฮึ
เห็นเนี่ยใบล่างมันมิ้น ใบบนกระด่างทั้งใบนะ
1,800
1,800 บาทรอดไหมมาแล้วนะคะ ให้1,800นะ
ไม่ไปยกยอดแน่
ให้ไปเลยหนูก็เก็บไว้ทำเรื่อยๆ1,800ส่งฟรีนะ
อ่ะมากันที่กวักมรกต
กวักบานเลยแหละ เริ่มจากกระถางน้อยอ้อยคอยรักก่อนนะ อ่ะดูความด่างนะ ด่างทั้ง3กิ่งนะพี่ กวักมรกตด่าง
ด่างทุกกิ่งนะครับ
ด่างทุกกิ่ง
อ่ะ
กระถางนี้ไป380 บาทส่งฟรีค่ะ380ส่งฟรีนะกระถางที่หนึ่ง
ไล่เบาไปเรื่อย
380
นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วเธอข้างหน้าเธอ
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแหละเออ
เนี่ยเหรอ
ไล่มา
กระถางขาวอันนี้ให้ไป650 บาทค่ะ อันนี้เป็นไม้แยกหัวนะพี่ไม้แยกหัวนี่มีอันนี้กัน
ดูนะครับ
650 บาท
ด่าง
มีตำหนิรอยตำหนิตามภาพเลยนะพี่มันมาจากเดิมอยู่แล้ว
อือฮึ
นี่นะ ออกครีมเข้มๆก้านชมพูนี่ดูก้านนี่ก้านฮับครึ่งเลย
650 การหาครึ่งเลยต้อง
ก้านฮับชมพูครึ่งเลยนะพี่ อันนี้650 บาทค่ะ
โอเค
650 บาทรวมส่ง
ครับไล่ขวามือครับ
เนี่ยเหรอ
ครับแล้วก็ย้อนกลับมานี่
อย่างนี้พี่เขาจะเลี้ยงกับไอ้นี่ไหมเนี่ย
อันเนี้ย ใจก็ไม่อยากขายบอกเลย
เอายังไงดีถ้าชอบพี่ถ้าพี่ชอบนะ
เผื่อพี่มีพี่ชอบนะมันก็มีมั่งนะมีด่าง
มันมีก็ติดเขียวมั่งนะพี่
สีเขียวมั่งนะครับแต่ก็มีฮาร์ปมั่ง มีฮาร์ปมีเขียวมีลายกระจายนะแล้วก็มีเผือก
ราคามันปักใบไงมัน2 4 6 8 10 12 14 16
17 18
18 ใบค่ะ เป็นกิ่งแบบนี้นะ 19 ใบ
19ใบ 19 ใบ
เป็นกิ่งแบบนี้เลยนะพี่ อันนี้ไม่ได้ไม้มันเป็นไม้แยกหัวมันคือมีรากมีหัวติดไปด้วยนะคะอันเนี้ย
นั่นแหละมีไม้มีรากทุกต้นนะครับพูดง่ายๆเลย
ไม้มีราก ดูยาความยาวนะ
หนูไม่ได้ตัดสดนะ
อันนี้800 บาทส่งฟรี แต่ว่าถ้าไปถึงพี่ใบเขาขอบใบมันอาจจะดำหน่อยเพราะอากาศมันร้อนมันขาวจัด
ถ้ามันขอบใบอาจจะดำๆหน่อยนะครับต้ องแจ้งไว้ก่อน
ต้องแจ้งไว้ก่อนขอคนรับได้
เพราะว่ามันอันนี้มันขาวจัด
มันขาวจัด
โอเคถ้าไม่ไปเดี๋ยวหนูก็เก็บไว้เลี้ยงนั่นแหละไม่มีปัญหา
ก็ไม่ไปก็เลี้ยงไว้อันนี้800 บาทนะขอพี่ๆชอบ
เผื่อคนชอบขาวมี นั่นแหละต่อไปเลยแม่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไปมันอาจจะมีตำหนิหน่อย
อันนั้นเนี่ย
อันนี้1,100ค่ะ หนูอันใหญ่ที่มันมีกิ่งอยู่
มีหน่อป่ะนะ
ไม่มี
อันนู้น
ต้นโน้นต้นนะ อันนี้1,100นะดูนะกิ่งใหญ่นะพี่กิ่งอวบปุ๊บเลย
ใบใหญ่โอ้ เดี๋ยวหนูโฟกัสนะ
2 4 6 8 9 10 11 12 13 14ใบแต่มันไม่สวย3ใบนี้
มันไม่สวยนะ3ใบอากาศมาร้อนช่วงนี้ นะครับแต่ลายสวยนะ
กิ่งนี้ 14 ใบนะ
ใบนิ้วเป็นนิ้วโป้หนูเลยนะใหญ่เนี่ย ใหญ่จริง
กิ่งใหญ่ อวบแดดูลายเส้นสวย
ใบก็ใหญ่ลายเส้นสวย
ลายเส้นสวยนะพี่
อ่ะกิ่งนี้เท่าไหร่ครับ
กิ่งนี้1,100ค่ะ
1,100นะ
สวยนะ
โอเค
1,100อันนี้ก็1,100เหรอ กิ่งนี้ก็1,100นะพี่
นี่ก็ให้1,100 กิ่งเนี้ยโอ้โห
โอ้มีหน่อด้วย
มีหน่อด้วยนะ
อันนี้มีหน่อด้วยนะพี่นี่มีหน่อมานี่นะ มีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ
เผื่อพี่ชอบกันอ่ะเอาราคานี้เนี่ยแต่มันจะมีตำหนิเนี่ยนะครับนิดนึง
นี่ มันจะมีร้อยหน่อยนะพี่
มีรอยนี่
เขาด่างจัด
จะพูดไหมเนี่ย ใบกลม
ใบกลมด้วย
<laughs> ใบกลมด้วยนะ
สองอันนี้มันมาจากใบกลมของเรานะพี่
นี่นะใบใหญ่ด้วยนะ
2 4 6 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 ใบค่ะเลขสวย1,100ค่ะพี่
17 18 19ใบ นี่นะใบใหญ่มากเลยนะนี่
ใบใหญ่นะพี่ไม่ใช่เล็กนะ
ดูนิ้วนึงอะเนี่ยนี่
ดูก้านนี่ถึงหน้าอกหนูอะ ก้านยาวปรื๊ดเลยนะ อันนี้1,100นะ
มันมี 1,100 2ต้น
พี่แค ปหน้าจอไว้นะชอบต้นไหนแคปหน้าจอไว้นะ
ไม่เหมือนกันนะครับ
มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้
ทุกต้นส่งฟรีนะจ๊ะ
ต้นส่งฟรีนะหนูรวมส่งให้แล้วค่ะดูก้าความยาวความสูงก่อน ดูนะ
ต้นนี้
สูงมากสูงเลยศอกอะเรียกว่าสูงเลยศอก ตอนนี้1,200ส่งฟรีค่ะ
เดี๋ยวหนูดูลายให้ดูชัดๆนะนี่ นะคะยืนเฉยๆนะ
ลายอันนี้เขาเรียกว่าสเตีย
นี่สเตียทุกใบ
มีเป็นรอยเลยอ้วน
เป็นเหรอ
อ้วนปากหลอดเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ๋อเหรอโดนเหรอ
มันสั้นไงมันสั้นไงต้องเอากระดาษเช็ดชู่พันไป
ขอโทษอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวตัดออก นิดนึงนะครับ
นิดนึงนะพี่
เดี๋ยวหนูดูเดี๋ยวไล่ลายให้ดูนะ
ลายสเตียมาก
นี่นะ นี่นะนี่ลายแถบหนึ่งนะนี่แถบหนึ่งนะ กิ่งเนี้ยอลังการจริงๆ
อันนี้กิ่งนี้สวยนะ
แม่มึงอยู่เฉย
เดี๋ยวนับใบพี่เขา
เดี๋ยวสิให้ดูลายก่อนโอ้โห
นับใบพี่เขา
เอานับไป ยังไม่ได้ดูลายเถียงกันแล้ว
2 4 6 8 10อะไรวะเนี่ย
12 14 16
12 14 15 16 17ใบ อ่ะ
17ใบนะจ๊ะต้นนี้
ลายแบบสวยๆเลยนะพี่ รถเซเว่น
มากวดไหมไม่กวดใช่ไหม
ไม่ขวดมาอยู่นี่ไอ้ที่นี่นอนอยู่นี่
เหรออ่ะโอเค
อันนี้ 1,200 บาทค่ะ พอปะไหนแคปหน้าจอแล้วส่งรูปมาให้หนูนะ แล้วมีเป็นฟอร์มกกเลยนะคะ2กอ
อือฮึ
อันนี้ไปก่อน ตอนนี้ให้ 1,300ค่ะพี่คุ้มมากมีดอกแล้ว ด่างทุกกิ่งนะ
มีดอก
แต่ด่างมากด่างน้อยแค่นั้นแหละ
ด่างทุกกิ่งแต่ด่างมากด่างน้อยนะ
นี่อันนี้ขึ้นมาไงไม่รู้เนี่ย
นี่หน่อ
นี่ดอกมัน
นี่หน่อใหม่ใช่ไหม
น่าจะมีหน่อนี่หน่ออันนี้ดอกหรือดอกมันก็ไม่รู้นะคู่กัน
นี่หน่อใหม่ นี่หน่อใหม่นี่ดอก ไม่แน่ใจนะแต่กิ่งเนี้ย
เขาว่ามันมีดอกเนี่ยขอโชคขอลาภได้
อ้าวลืมเลย
ถ้ากวักมรกตมีดอกเนี่ย
นั้นขอโชคขอลาภพี่ซื้อหมดเลยนะ
<laughs> พี่ว่าเอาน้อยหมดทีด่างทุกกิ่งนะ
นี่นะครับด่างทุกกิ่งนะนี่ด่างสวยนะ
เห็นน้องแบบเนี้ย
เห็นอย่างเงี้ยด่างทุกกิ่งนะครับ
ด่างทุกกิ่งด่
นี่นะหนูขึ้นให้หนูนี่
างใบอันนี้ด่างใบมั้ย
ด่างไปก็มี เนี่ยนะหนูถ่ายให้ดูอยากให้พี่ๆเห็นกัน ถ่ายทุกมุม
อะไรวะ
นี่ก็ด่างนะครับนี่
กอขึ้นมาใหม่นี่ก็ด่าง
ก็ใหม่ก็ด่างนะเนี่ยให้หนูโฟกัสก่อน
ทั้งกิ่งเลยนะ
นี่นะโอเคกิ่ง
อันนี้กอนี้1,300ค่ะ
1,300ส่งฟรีนะจ๊ะ
ส่งฟรีนะรวมส่งฟรีให้เลยนะ กอนี้ ของอะไรวะเนี่ย
ต่อสุดท้าย นี่
ถึงว่าตอนนี้กิ่งเดียวเขาก็ขายกันหลักพันแล้วนะพี่
1,000 กว่า กำลังมา
และอันนี้3กิ่งนะอันนี้มันเป็นฟอร์มกอ
ที่เขาขายกันอย่างเงี้ยมันเกือบ 2,000 2,000 ฝ่า นี่แล้วหนูใหญ่จริงนะเนี่ยใบอ่ะ
ใบมันใหญ่จริงมันอวบอันนี้
ใหญ่ นิ้วหนึ่งเนี่ยหนูท่าไปดู
ไอ้ที่กำลังจะกลางนี่คือลายสเตียนะพี่
นี่สเตียทั้งกิ่งเลยนะ
กิ่งใหม่นี่ก็ด่างทั้งกิ่งอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็ด่างนะครับนี่ก็ด่างนะ ด่างนะ เนี่ยสเตียทั้งกิ่งเลยดูลายนะ หนูให้ดูลายนะ
อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้ขออะไร1,590 บาท
90 บาทส่งฟรี
<laughs> 90 บาทเนี่ย
1,590 บาทส่งฟรีครับ
ส่งฟรีนะใหญ่จริงนะพี่ ใหญ่จริงเลยบอกเลย ใหญ่จริงค่ะใครชอบฟอร์มกอนะมี2 กอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ้วนแป๊บหนึ่งนะ ใครเข้ามา
มาต่อที่ออเรีย
เอามาต่อกันพี่ เมื่อกี้ไม่รู้ไม่ใครมาหน้าบ้าน
ผมตัดไปตรงนี้ให้น่าจะมา ออเรียเกือบฮาร์ฟนะพี่
ออเรียนะครับ นี่ใบล่าสุดนะเกือบฮาฟเลย
เกือบฮาร์ฟแต่เส้นข้อเส้นมันคือเส้นฮาร์ฟนะพี่ครึ่งๆแบบเนี้ย
เส้นครึ่งๆนะครับ
อันนี้เอาไป450 บาท
ออเรีย
450 บาทส่งฟรีนะออเรียนะคะ ชอบเอาไปเถอะพี่ราคาดีมากเขาส่งนอกกันนะ
ตอนนี้อัลโบออเรียส่งนอกของแทบไม่มีเลย
อันนี้ให้ราคาเดิมนะรอดใหม่มาแล้วพี่
นี่นะใบล่าสุดนะ
ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
โอ้ไม่ไปหนูตัดนะ
850 บาทไม่ไปหนูเอาตัดเก็บไว้
นี่
850บาท
ฝั่งเนี้ยจะด่างน้อยหน่อยแต่ก็ด่างนะครับด่างนะด่างนะ
มันจะเหมือนด่างเยอะฝั่งหนึ่งด่างน้อยฝั่งหนึ่ง
เหมือนด่างดีแถบนึง แต่มันสวยอะมันโตไวด้วยอย่างเงี้ย
โตเร็ว อันนี้850มันเลื้อยแล้วนะพี่ อันนี้หน้าสวนเขาขายราคาที่หนูขายนะ
เนี่ยหน้าสวนเขา800ฝ่า900
อันนี้850บาทส่งฟรีนะออเลีย
ดูเอาโบเกตส่งออกนะครับเดี๋ยวให้ดู
ขาวจั๊ว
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 เอาโบเกตส่งออกอันนี้ต้นที่ 2
อันนี้ให้อะไรเนี่ย ตอนนี้ดีกว่า ขาวจั๊วจังเลยเกส่งออกฝรั่งเขาชอบขาวๆอย่างเงี้ย
โอ้ย ปิดไปอเมริกาทั้งไหนกระถาง
ฝรั่งชอบขาวๆหนูก็งงแต่หนูว่าไม่ชอบบอกมันเสียง่าย
ขาวๆพวกหนูไม่ค่อยชอบกันขาวๆ
อ่ะอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยกระถางที่หนึ่ง
เนี่ยนะ 680
680เป็นไม้ยอดนะพี่ ขาวขาวแบบว่าเขาเรียกอะไรลายอะไรนะหมีขาวไง
ลาย White Tiger คล้าย White Tiger
White Tiger เนี่ยมันลายแบบนี้เลยนะพี่
อัลโบ
อันนี้680บาทส่งฟรีค่ะ อาโบ นี่นะกระถางที่หนึ่ง ลายสวยๆเป็นไม้ยอดนะพี่ ลายสวยนะเนี่ย แต่ใบอะสิมันจะเสียง่ายแค่นั้นแหละ
นี่หนูไม่ค่อยชอบกันอะใบมันชอบเสีย
แต่ลายมันก็คือลายแบบลายอย่างนี้ลายสามสีแบบนี้เลยลายสีขาวสีเทาแล้วก็มีสีเขียวเข้มมันจะเป็นลายด่างสามสีกับ
นี่กระถางที่สอง
White Tiger นั่นแหละ นี่นะพี่กระถางที่สองอันนี้แอบขาวเยอะ
ลายเขาจะไม่เป็นปื้นไงเขาเป็นกระจายสเตีย
เป็นลายกระจายสามสี
อันนี้กระถางที่สองเท่าไหร่ครับ
โอ้ยดูลายนะเดี๋ยวก่อน ดูลายมันเป็นลายนูนขึ้นมาเห็นไหมสังเกตว่าไม้มันจะเป็นลายนูน เนี่ยลายนูนมันออกจากพื้นขาวอันนี้ก็680 บาท
680 นะครับพวกหนูเอาแค่นี้
มีสองกระถางนะ อันนี้ไม่ขายแน่นะพี่กลัวใบไปถึงใบเสียมันร้อน
จินนี่ไม่ขาย
ทีนี้หนูไม่ขอขายนะ ดูมันขาวมิ้นจัด อยุธยายังอยู่นะ อยุธยาบ้านเรายังอยู่นะพี่
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ขายเท่าไหร่นะอยุธยาเอา1,600เหรอ เอาพี่จ๋า1,600ส่งฟรีนะใครยังไม่มี
มาแล้วนะ
รีบเก็บนะอยุธยา
ลายมาแล้วนะเดี๋ยวนี้เหมือนฮาร์ป ด่างสเตียฮาร์ปเลยอะ
มันด่างสเตียนะพี่ใบใหม่เนี่ย
ใบน้องเขายังไม่แข็งนะครับมันยังไม่กัดสีดี
มันเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เป็นอาทิตย์แล้วนานเหลือเกิน
ยังไม่เข้ายังไม่ค่อยขึ้นสีเลย ใบยังไม่เข้ม
พี่ๆอาจจะไม่เห็นนะครับแต่จริงๆแล้วสวยมากเลยนะ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะ
มันเป็นเหลืองมันเหลืองอ้อเลียพี่เราต้องบอกก่อน
เนี่ย
ไม้ด่างเหลืองอะใบแข็งมันถึงจะขึ้นสีถ้าเป็นไม้สีด่างเหลืองอะนะ
นี่นะครับเนี่ยทางเนี้ยสเตียทั้งแถบเลยนะในทางเนี้ยนะ ต้นนี้สวยจริงนะครับ
น้ องให้1,600
1,600นะครับ
ถูกมากอุ้ยสวยมากเลยนะเนี่ย
บินสั่งสิงห์บุรี ต้นนี้สวยจริงเนี่ย
หมดแล้วนะพี่
แล้วก็ที่สวนหมดแล้วจริงๆด้วย
หมดแล้วนะหมดของจริงแล้วนะ
เนี่ยเห็นเลยเนี่ยตอนนี้เห็นเลยเนี่ย
ใบใหม่นี่คือสวยมากเลยเนี่ยลายสเตียเต็ม1,600นี่เบามากเลยนะ
เห็นเลย ถ้
เขาขายกัน 2,000 กว่าเนี่ย
างั้นหนู
หนูไม่รู้ไปหาตรงไหนแล้วนะ
ไม่หารู้หาที่ไหนให้แล้ว
ใครสะสมวิสันอยู่เอาไปเถอะเชื่อหนู
ของแท้ด้วยนะจ๊ะอยุธยานี่ของแท้นะ
เป็นของแท้ด้วยนะ พี่ถามอ้าวแล้วมันมีของเทียมด้วยเหรอ <laughs> แบ็คคาร์ดินาขึ้นยัง
ไม่ ยังไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> แต่ของหนูของแท้หนูบอกเลย
ของหนูของแท้นะหนูมาจากสวนอยุธยา
มาส่วนอยุธยาแท้ๆเลยวินสันที่เกิดจากอยุธยาแท้ๆนะครับ
อันนี้ 2,100 บาทส่งฟรีค่ะ แบ็คคาร์ดินัลเบอร์2จ้ะออกเป็นสีแดงพีชหรือส้มพีชนะ พี่บอกมันก็พูดสีไป <laughs> 2,100
เท่าไหร่นะ 2,100ส่งฟรีจ้า
2,100ส่งฟรีนะมันก็ออกไปสีพีชนะ สีใหม่ไหมเนี่ยแบ็คสีใหม่ให้ดูใบล่างดิออกไปสีออกพีช
สวยจริงนะ
แบ็คเบอร์
เบอร์ 2
2นะจ๊ะ 2,100 บาทส่งฟรีนะถ้าไม่ไปหนูก็ต้องตัดแล้วแหละมีอยู่แค่นั้นแหละพี่
มีแค่นั้นไม่มีปัญหา
ขายไม่ได้ก็ต้องตัดทำจำนวนไป
อย่าให้พรืด
อย่าให้พืช อันนี้อันเท่าไหร่นะเคยขายพี่เท่าไหร่นะ150
เบอร์กิน
บาทนะ
150 บาทนะครับเบอร์กิน
อ่ะพี่เบอร์กิน150นะคะ ใครชอบนะ 150
โอ้สวยจริง
เบอร์กิน
ไปกับต้นอื่นนะ
ขอไปกับต้นอื่นนะคะ พัดโบกหนูใครจะเอานะ เอา150ไปกับต้นอื่นนะพี่อ่ะตัดใจอ่ะ150 บาท
พัดบกสีทอง
ไปกับต้นอื่นนะคะ สมมติเหมาหนูสองกระถางก็ 300 ส่งฟรีไป
ส่งฟรี พัดโบกส่งกระถาง300ส่งฟรีเลยนะ
300ส่งฟรีนะพี่
เหมาไปเลยพี่
เป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะ เนี่ยออกดอกจะเป็นสีทองนะ
แต่เป็นสีทองอันนี้สีทองนะ
เรียกพัดโบกสีทอง เอาไว้งี้ก่อน
สวยยัง
ฮะ
ไม่ตั้งดี
โอ้ยังไม่แดงไม่ตั้งอันนี้ก็เอาไว้งี้ก่อน
ก็
ไม่ถูกใจ
อาโกยังมีอยู่นะจ๊ะอาโกอยู่นะพออยู่นะกระถางละ250ส่งฟรีนะครับ
โอ้ยังพอมีอยู่นะ จ้ามีแต่อันนี้
มีอันเนี้ย
500 บาทกระถางเดียวค่ะสมบัติสยาม
500 สมบัติสยามใบกลม
ใบกลมแดงๆ อันนี้500 บาทส่งฟรีนะต้นใหญ่จริง
ต้องจิ้มไหมเดี๋ยวหนูบอกอธิบายเลยก็ ทรัพย์มงคลมีอยู่6กระถางนะครับ
มีอยู่6กระถาง
250ส่งฟรี
อ่ะเดี๋ยวหนูยกต้นนี้ให้ดู
ลองยกให้ดู
เป็นฟอร์มแบบนี้นะพี่
เป็นพุ่มเลยนะหน้า10นะกระถาง
250 บาทส่งฟรี
เดี๋ยวต้นนี้ชื่ออะไรครับแม่
อะไรนะเดี๋ยวก็หนูลืม
กวักซับ
ฝากซับค่ะ
ดูนะ
250 บาท
ดู
นี่อยากให้ได้ไปนะพี่เพราะว่ามันสวยเลยอ่ะ
ฟอร์ม
ในราคา250แถมส่งให้พี่ฟรีนะเฉพาะค่าส่งก็100แล้วอ่ะ <laughs> นี่นะ ยกอะไรอีกอ่ะอันนี้กวักซับกระไรอันนี้ตัวกระไรนะนี่ก็250 บาท
250 นะครับ
ไม้นี่ มีหนอแล้ว
หน่อมาอีกแล้วนะ
แนวเพิ่มมาอีกแล้วนะ
มาอีกแล้วหน่อ โอเค
250 บาท มีออโรราชมพูใครชอบไม้ใสหวาน250บาทนะคะ ยางรถยนต์มาแล้ว
แต่โยนเสียมาอีกแล้ว
เนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวต้องรดน้ำให้พี่ สวยจริงอะได้ราคา
ติดด่างด้วย
250ติดด่างนะ
ติดด่างด้วยนะ
รวยรายวันค่ะ
จตุจักรชอบนะอย่างเงี้ย
ด่างนะ
จตุจักรชอบ
2 3 4 5 6 6ต้นในกระถางนะพี่เนี่ยส่งในราคา250บาท
ต่างชาติชอบนะครับ
ซื้อไปเถอะเชื่อหนู
ติดด่างเงี้ยต่างชาติชอบนะบอกเลย
เอาไปประดับหน้าบ้านเนี่ยสวยเลยไม้อมชมพูแล้วแถมด่างด้วยแหละ เนี่ย250 บาท
โอเค
โอเคนะมีประมาณนี้หน้าไม้หนู
หน้าไม้วันนี้ก็มีประมาณนี้มีไม้มาเข้าใหม่
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะครับ อ่ะ
ไม่ได้รดน้ำเลยพี่ไม่ได้อยู่บ้านวันหนึ่ง
เดี๋ยวจะต้อง มันไม่ได้อยู่บ้านวันหนึ่งเดี๋ยวต้องลดไอ้นี่ให้
ต้องรดน้ำให้
พี่ๆเขา หยิบอะไรขึ้นมาอีก
จะหยิบอะไรขึ้นไม่รู้จะขายพี่ยังไงอันนี้มันเป็นโดเมสต้นเล็กๆนะพี่ ใครชอบไหม เอาไปเท่าไหร่ดีอันนั้นขายเท่าไหร่
200ต้นเริ่มเลย250ต้นเริ่มเลย
อันนี้มันด่างดีอันนี้คู่นี้ขอ280
ส่งฟรี
อ่ะส่งฟรี คู่นี้ขอ280นะพี่แต่มันสวยนะมันด่างดีนะเห็นไหม
ไปได้คู่เลยนะพี่ไปคู่เลยนะให้คู่เลยนะ
ไปคู่เลยนะ
280ส่งฟรี
อ่ะ
นะครับผม
จับแยกให้พี่ก่อน
จับแยกก่อน
ไทคอนไม่รู้จะขายยังไงอะ มันต้องจับแช่น้ำ ไทคอนอันเล็กๆอันนั้นไปหมดแล้วนะพี่ เขาก็ไปกันหมดเลยนะไทคอนเนี่ยแปลกนะไอ้เนี่ยใบมันชอบเป็นอย่างนี้หนูไม่เข้าใจ
เอาไงเอา ไปหมดก็
อ่ะหมดแล้วนะ
บอกพี่ๆเขา โอเคช่องทางการติดต่ออยู่ไหน
ลองทำการติดต่อหนูอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นู่นอยู่นู่น ให้ดูฝากก่อนกดอีกที ก็ช่วงนี้หมั่นรดน้ำหน่อยนะพี่ ร้อนจริง
รถมาข้างล่าง
แต่รดมากก็รากเน่า
พี่บอกไม่รู้จะเอายังไงแล้ว
ไอ้ไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำก็2 วันทีเมื่อก่อนจาก3 วัน4 วันทีก็2 วันที เพราะว่าถ้าไม้อยู่ร้อยแดดร้อยอ่ะต้องลดทุกวันเพราะมันแห้งจริงพี่
มันต้องรดน้ำทุกวันอยู่แล้ว มันแห้งจริง
ขนาดหนูอยู่ในร่ม
หนูไม่รดวันเดียวนะโอ้โห
วันเดียวยังแห้งเลย
แห้งแกรก
นะโอเคครับอ่ะช่องทางการติดต่อ
อ่ะ Facebook ภาษาไทยนะสุธิดาแก้ววิชิตนะคะเบอร์โทร 0909948701 นะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะเบอร์โทรนี้นะ
ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะ
ยังไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมวันนี้ EP ที่40แล้วนะเดินทางมาถึง 40จะครึ่งร้อยแล้วนะครับหนูขึ้น40ไปเลยนะก็อยากดูอะไรก็
ขึ้นไปเลย ขึ้น
คอมเมนต์ได้นะพี่อยากให้พ่อค้าไปดูที่ไหนมั่งอะเบื่อที่สวนแล้วนะยังไม่มีเวลาไปถ่ายให้ <laughs> นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะวันนี้ไปก่อนนะครับไม้เข้าใหม่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็พอมีเข้าใหม่แล้วก็อะไรเยอะ
เราต้องมาอยู่ในปัจจุบัน เน้นกวักบานเลย
ฝักเยอะหน่อยนะครับโอเค
ราคาสอบถามต่อรองกันได้นะพี่
ได้ครับผมโอเคนะวันนี้ไปก่อนนะสวนเพาะรักยังไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ ไปแล้วนะสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับไปแล้วครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าเลยนะพี่
เดี๋ยวที่น้ำก็มา
<laughs> ไปแล้วจ้ะ